อยากจะ ส่งเงินไปให้ตัวเองใช้ในอนาคตครับ แต่ว่า
นั่นนะ
มันจะโดนเงินเฟ้อกัดแต่สิ ก็เลยต้องส่งเป็นทองไปให้
เออเออนี่นี่ไม่แน่ใจเนี่ยคุยกับคนอายุสิบห้าอยู่ป่ะเนี่ยเออคิดถึงคิดถึงว่าโดนอัตราเงินเฟ้อกัดกร่อนเงินเก็บของเราด้วยนะ
ใช่
อ่าอืม
แล้วตอนนี้ก็คือแบบ ถ้าเก็บในทองก็ ดีเลย เพราะเราไม่รู้ว่า เขาจะบอมกันเมื่อไหร่
<laughs> เออใช่เกิดมีสงครามทองราคาทองมันก็ขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่
อ่า
สมมุติถ้านะตอนนี้ผมคิดว่า เดือนหนึ่งอ่ะผมหาได้แน่ๆหมื่นหนึ่งจากงานจ้าง ซึ่งผมณตอนนี้ผมคิดว่ามันยังไม่มั่นคงหรอก
อืมอืม
เพราะว่าเป็นเหมือนงานฟรีแลนซ์เนาะ
ครับ
ไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาหรือไม่มาเมื่อไหร่
อืมอืม
รายได้ทางที่สองก็คือ คุณแม่ให้อาทิตย์ละห้าร้อย
ครับ
ทางเนี้ยไม่พอแน่นอนกับทองปีละห้าหมื่น
อืม
กับทางที่สามก็คือเอาขนมไปขาย
ครับ
ทางเนี้ยถ้าเราอยากขยาย scale up อะเราใช้ช่องตัวเอง
อืม
scale up ได้
อืม
ก็คืออาจจะ ทำขายของออนไลน์ไปด้วยแต่คงต้องวางแผนอีกสักพัก
อ่า
เพราะว่า เราก็ยังไม่เคยขายของออนไลน์
เออเออเออแต่อันนี้ก็เป็นแผนการที่เราคิดว่าถ้าอยากจะได้ห้าหมื่นมันต้องทำอะไรบ้าง
ใช่